ถ้าสามารถขอพรแล้วเป็นจริงได้หนึ่งอย่าง จินกับเรนนี่จะขออะไร โอเค
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะนานาจะมีคำถามจากทางบ้านมาถามพวกเรากัน
ใช่ เราได้คำถามมาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ แล้วก็รวมมาถามให้ในคลิปนี้นะคะ
คำถามแรกค่ะคำถามแรก
ถามจินกับเรนนี่ก่อน ถ้าสามารถขอพรแล้วเป็นจริงได้หนึ่งอย่าง จินกับเรนนี่จะขออะไร
I can fly!
โอ้อยากบินได้เหรอ
โอ้อยากบิน You wanna fly
เพราะอะไรอ่ะ
I want to fly and I'm going to let the birds be my friends.
อืม
เดี๋ยวเราจะได้นกแล้ว จินเขา mark ไว้ในมือถือว่า seven more days till you gonna have a bird
เรนนี่จะขออะไรคะ
หมา
ขอเลี้ยงหมาเหรอ
Why you want a dog so much
Because I can have a new friend.
Oh I can have a new
How about me?
อ่า next
N E X E.
อ๋อ next
Next ต่อไปเด็กๆมี plan จะไปเรียนที่ต่างประเทศไหม ถ้ามีจะไปประเทศอะไรคำถามจริงจังมากนะคะอันนี้
ถ้าเรามีตังค์พอเราก็อยากส่งเขาไปต่างประเทศเนาะแล้วประเทศที่เราอยากให้เขาไปก็คือประเทศอังกฤษ อย่างน้อยก็อุ่นใจว่าเขามีลุงอยู่ที่นั่น ไง
If you go a long time, I didn't see you a long time. I need to long time.
อ๋อ
อ๋อ I go with you
ถ้าไม่ เจอเหรอคะ
เอางี้สิถ้ามีตังค์นะแม่จะไปด้วย
ไปทางบ้านเลยใช่ไหมคะ
พ่อไม่น่าอยากไปนะไปนะ
ในอนาคตถ้าน้องๆโตแล้วจะอยู่บ้านหลังเดียวกันไหม
น้องๆคือใคร
กับเรนนี่
You guys ถ้าโตแล้วจะอยู่บ้านหลังเดียวกันไหม
Yes!
Yes or no
Yeah, because Patricia is my sister.
จะอยู่บ้านหลังเดียวกัน
And I love her.
นี
I love her too.
่
อ๋อมาสารภาพรักกัน
ใจ
My book is full.
โอ้
อ๋อ
ถ้าวัน
My bucket is ล้น
ล้นเลยเหรอสุดยอ
โอ้โห that's great
ด
My book is like a volcano.
โอ้โห น้องจีนกับน้องเรนนี่อยากมีน้องเพิ่มไหม
Yeah. Yeah.
แล้วถ้ามีอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะอะไร
Yeah. ผู้หญิง
คำถามนี้ควรถามแม่นะ เพราะคนผลิตคือแม่นะ
คนผลิตคือแม่กับพ่อนะคะ
I want a brother too, but I I want four four.
Four อ่ะ
คำถามต่อไปนะคะ ถามทั้งพี่จินกับเรนนี่เลย เมนูอาหารอะไร ที่รู้สึกว่าพ่อเหว่งและแม่ตุ๊กทำแล้วอร่อยที่สุด
คือ
Red.
bread อ๋อพ่อเพิ่งทำขนมปัง
ช็อกโกแลตเหรอ จริงอ่ะ
เพิ่งทำครั้งเดียวนะ <laughs> มาทายกันดีกว่าว่าเขาว่าอะไร Oh my god เขาชอบกินรถด่วน
หืมต่อต่อ
Cupcake.
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ค่ะ
ไอศครีมคัพเค้ก
ต่อไป โอ้ อันนี้น่าสนใจอยากรู้เหมือนกัน ถ้าตั้งชื่อใหม่ให้กันได้ เรนนี่จะตั้งชื่อให้พี่จินว่าอะไร พี่จินจะตั้งชื่อให้เรนนี่ว่าอะไร
I'm gonna name you Cupcake. You're gonna name me Cupcake?
อันนี้
I'm gonna name you Rainbow.
อ๋อ ได้ชื่อแล้วนะคะ ทำไมพี่จินชื่อคัพเค้กอ่ะ
ก็เลยชอบคัพเค้กอ่ะ
ก็เลยอยากให้พี่จินชื่อคัพเค้กเหรอ
คัพเค้ก rainbow
โอ้ เข้ากันมาก ทำไมเรนนี่ชื่อเรนโบว์
Because her name is Rainy and Rainy Rainbow.
ถ้าไม่มีโควิดทุกคนอยากไปเที่ยวประเทศไหนมาก
Wait, Mace!
แน่นอน
ญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นมากเลยจริงๆจะไปตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วก็ไม่ได้ไป
I want to go to Taiwan.
อ๋อโอ้ยไต้หวันก็อยากไป
อ๋อ
Yeah.
ถ้าไม่มีโควิดจะไปเที่ยวประเทศไหน
America. America.
อเมริกา
เฮ้ย เป็นคำตอบที่ผิดคาดมาก ทำไมเรนนี่อยากไป
Why you want to go to America?
Because I want to have a new home.
Huh? Wait a second. She wanna go to America because she wanna have a new home there. เอาบายบายแม่อีก
คำถามนี้เราถามแม่คิดยังไงแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหายังไงเมื่อลูกสาวจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็จะติดเพื่อนมากกว่าพ่อแม่
เขายังไม่ถึงวัยนั้นก็เลยยังไม่แน่ใจนะ แต่เขาก็ เป็นวัย
You think I'm gonna do that?
You will do that คือตัวว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะที่ลูกวัยรุ่นน่ะเขาก็จะติดเพื่อน แต่สิ่งที่เราในฐานะพ่อแม่สามารถทำได้ก็คือ ช่วยดูว่าเพื่อนที่เขาคบอะเป็นเพื่อนประเภทไหน
และนี่ขี้มูกไหลแล้วก็ปวดฉี่
โอเค
ฉีกอะก็เอาเอาตอบสั้นๆไว้ว่าเราคงห้ามเรื่องนี้ให้ไม่เกิดขึ้นไม่ได้ ดูห่างๆอย่างห่วงๆว่าเพื่อนที่เขาคบว่าเป็นประเภทไหนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพาลูกไปฉี่ก่อน
Please, what do you have?
ถ้าโตมาเรนนี่กับจีนอยากจะสักแทททู
Like
อ๋อ
แม่ตุ๊กจะอนุญาตไหมคะ
ก็อนุญาตนะมันร่างกายของเขาอะไม่ใช่ของเรา แต่เราก็จะบอกในหลาย ๆ เรื่องที่เขาควรจะต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาสักแล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสักแล้ว มันจะมีผลกระทบบางอย่างเกี่ยวกับอาชีพก็มี มีคนเคยบอกมาเหมือนกันว่าบางอาชีพเขาไม่รับคนที่สักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับเขาอะมันไม่ใช่เราอะคล้ายๆเราบอกเขาเรื่องหมา
อื
เลี้ยงหมา
ม
มันมีเรื่องอะไรบ้างที่เขาควรรู้ เขาคงไม่ได้แบบสักเต็มหน้าอะไรอย่างงี้
ตอนที่พ่อบอกจริงๆนึกว่าพ่อขู่
ฮะ เคยคุยกันเรื่องนี้ด้วย
เคยคือพี่อะยังอยากสักเลยแต่ว่าแบบอันเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดเรากลัวเจ็บด้วยอะไรอย่างด้วยก็ไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วพี่สักนะ
คิ้ว อ๋อ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องหมาใช่ไหม มีคนบอกว่าเพิ่งดูคลิปที่แม่ตุ๊กสอนเรื่องน้องหมาไปเลยอยากถามว่าถ้าได้เลี้ยงน้องหมาจริงๆ จะตั้งชื่อน้องหมาว่าอะไร
ขนม
ขนมเหรอคะ ขนมขนมมานี่สิ อย่างเงี้ยเหรอ
เรนนี่จะตั้งชื่อหมาว่าอะไรคะ
Um, flower.
โอ้
Flower, money.
Flower come here flower come here
Flower, come here.
ถ้างอนกันทะเลาะกันพี่จินจะง้อเรนนี่ยังไง และเรนนี่จะง้อพี่จินยังไงคะ
สมมติว่าเรนนี่งอนจินอยู่จินจะง้อน้องยังไงอะทำท่างอนดิเขาทำท่างอนจริงนะเนี่ย
Do you want Bucky?
หายเลย ให้ขนม
อะแล้วแล้วสมมติว่าถ้าพี่จินงอนเรนนี่หนูก็
ให้พี่จินงอนอ่ะพี่จินงอนสิ
พี่จินงอนสิแล้วเรนนี่จะง้อไง
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบบนี้ทุกที่ที่เรนนี่มาโหพี่จินเลนก็จะคิดกับนี่เลนว่าเรนนี่จะขอโทษพี่จินแล้วเลนจะกอดพี่จินแต่ทุกที่ที่เรนนี่กอดบางทีตอนทะเลาะกันพี่จินชอบไม่ให้เรนนี่กอด
อารมณ์มันยังขึ้นอยู่ มันยังไม่ลดลงบางทีอาจจะต้องให้เวลา
อยากรู้ว่าเรนนี่ยังกลัวอาเติร์ดอยู่ไหม
กลัวไหม I don't really know. You're like a, it's a sloth.
เหมือนมาก จินกับเดนนี่ชอบคลิปไหนของตัวเองใน YouTube มากที่สุดเล่นมอน
I M G I N.
อ๋อ จินชอบ GIN นะคะ
คลิปไหนอะใน I am Jin อะ
เออคลิปไหน
Oh,
ที่เล่น อะไร
the snack one that has the the super lemon. Super lemon? Well. Oh. Oh. I am Jin.
หนูชอบคลิปไหนมากสุดใน Little Monster Family
ก็เลยนี่ชอบหัวหิน
อ๋อ คลิปหัวหิน
Oh.
อันนี้ถามพี่จีนนะคะว่า ถ้ามีโอกาสทำคลิปอยากทำคลิปเกี่ยวกับอะไร
A tour in the house. There's the bathroom and there's the toilet.
Tour
This this is the bedroom.
อ๋อทัวร์
อ๋อ A tour in the house
อืม ทัวร์บ้านเหรอคะ เรนนี่ยังกลัวไดโนเสาร์ปลอมอยู่ไหมคะ กลัว
Why
กลัว
ก็มันดูเหมือนของจริงอะ
อ๋อ มันดูเหมือนของจริงนะคะถ้าวันหนึ่งแม่กับพ่อต้องไปทำงานหนึ่งเดือน จินกับเรนนี่จะทำยังไง
เดือนเลยเหรอ
หนึ่งเดือนสามสิบวัน
ร้องไห้ทั้งเดือนเลย It's that I'm I am so happy because I can do anything.
โอ้
Oh my god โอ้ยเป็นคำตอบที่ มัน
โอ้โห
เซอร์ไพรส์อะ
จะจะทำอะไรอ่ะ
I'm gonna eat snack จะเอาขนมทุกอันในโลกไปคุมเลยนี่
อะไรนะก็คือพ่อแม่ไม่อยู่อะดี จะได้กินกินหนมเยอะๆ
โอ้โห นี่ค่ะความคิด
มีอะไรอยากจะถามเพิ่มก็ถามมาได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์
ฮัลโหลโลโล อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกครับและนี่บอกครับ.